เราได้ เชื่อมสัญญาณไปกับทางอำเภอทั้ง 10 อำเภอ กันตังอยู่ไหมครับ
มืด มีนะ
ได้ไหมกันตังพูดเลยครับ
เปิด
เดี๋ยวผมจะพูดเรื่องของ ที่ท่านผู้ว่านะครับในท่านนายอำเภอยกมือหน่อย โอเค 411 คน นะครับ 411 คน ของตรัง นะครับของตรังนี่ล่าสุดก็ ยังไม่พบนะครับแต่ว่ายอดสะสมที่เราตรวจไปทั้งหมด 33 คน 33 คนนะครับเพราะที่สำคัญนะครับมี 26 แห่ง ที่สั่งปิดเช่นในที่ได้ประชุมคณะกรรมการ โรคติดต่อนะครับ เรามีประกาศของการฟังนิดนึงเพราะว่าตรงนี้มีความสำคัญนะครับ
อัตราการโตเป็นเช่นนี้นะครับ วันก่อนผมได้คุยกับทาง ภาควิชาการเขานะครับเขาคิดว่าพีคมันจะขึ้นประมาณปลายเมษายนจนถึงพฤษภาประมาณนั้นนะครับ ซึ่งถ้ามันเป็น ไปในลักษณะอย่างเงี้ยโดยที่เราไม่ดำเนินการควบคุมใดๆนะครับ เราคาดว่าเราจะไม่มีเตียงให้นอน และเราจะไม่มีเครื่องช่วยหายใจเพียงพอกับความต้องการนะครับ ซึ่งอันนั้นเนี่ยอันตรายมากภาพนี้มันจะเกิดที่อิตาลีตอนนี้นะครับก็อันตรายมากคราวนี้สิ่งที่อยากจะให้การโตเนี่ยมันโตแบบช้าๆนะครับ เป็นไปไม่ได้ครับที่ไม่ให้โตนะครับไม่ให้เพิ่มเนี่ยเป็นไปไม่ได้ แต่ค่อยๆเพิ่มเราต้องการอย่างนั้นครับทำไมก็เหตุผลก็เพราะว่าทรัพยากรที่เรามีอยู่เนี่ยครับมันจะได้หมุนเวียนกันมาใช้ได้ ทรัพยากรที่สำคัญก็คือบุคลากรครับ ส่วนวัสดุเนี่ยถึงแม้ว่าบ้านเรากรุกๆกลักๆบ้างนะครับ <laughs> จากแมสมาเป็นแอลกอฮอล์มาเป็นโน่นนี่นั่นเนี่ยแต่ว่าผมคิดว่ากระบวนการในการจัดการน่าจะช่วยได้ทัน แต่ถ้าบุคลากร ป่วยเสียแล้วเนี่ยมันจะยุ่งมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การควบคุมจะเป็นมากการที่ทำยังไง
มันไปเติมอีกว่าตรังติดเชื้อแล้วตัวแดงเลยนะตัวแดงเลยนะมันไปยาวอย่างนั้นอีกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นห้องสถานการณ์โควิดเลยนะครับมีศูนย์บัญชาการมีคอมพิวเตอร์มีจังหวัดเดียวไม่ได้นะ ผมยังคาดการณ์ว่ายังไงยังไง ไม่รู้
ไป 33 ราย แต่ตอนนี้ negative ทั้งหมดนะคะ แต่ว่าทุกๆวันเนี่ยจำนวนที่เป็น PUI ก็เข้ามามากเรื่อยๆนะคะ อย่างเมื่อวาน 6 ราย แต่ก็ negative ทั้งหมดนะคะ ก็เป็นลบทั้งหมดก็ขอยืนยัน อย่างที่ท่านบอกว่าปกติเนี่ยเราเนื่องจากเป็นโรคใหม่แลบ โดย specimen เดียวหมายถึงเก็บไปแล้วเนี่ยถ้าศูนย์วิทย์ตรวจว่าบวกก็ขอส่งไปยืนยันสภากาชาดหรือบำราศนราดูรก่อนนะคะ เพื่อบอกว่าบวกบวกแล้วก็บอกผู้เชี่ยวชาญเนี่ยจะเป็นคนวินิจฉัยว่าใช่หรือไม่ใช่ ไม่ใช่หมอที่โรงพยาบาลนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเราก็จะดูแลผู้ป่วยเหมือนผู้ป่วยโควิดนะคะ ถ้าเขามีผลบวกตั้งแต่แรกค่ะ อันนี้ก็เรียนท่านที่ประชุมทราบนะคะ ประเด็นที่2ก็คือว่า manage หรือจัดการอย่างไรในการรองรับตรงนี้ก็คือโรงพยาบาลได้จัดคลินิกโรคไข้หวัด ถ้าใครเข้าโรงพยาบาลตอนนี้จะเห็นว่ามีเต็นท์กางอยู่ด้านข้างของอาคาร OPD นะคะ ถ้าใครเป็นไข้หวัดเราให้จอดรถตรงหน้าลานพระรูปนะคะฝากประชาสัมพันธ์จังหวัดโฆษณาด้วยก็ดีนะคะ จอดรถแล้วเข้าเต็นท์นั้นเลยนะคะ ไม่ต้องขึ้นบนอาคารเพื่อลดการกระจายเชื้อนะคะ แล้วก็จะทำเป็น one stop service หมายถึงท่านตรวจแล้วนะคะ ถ้าท่านต้องมียาอะไรจะมีคนเอายามาให้นะคะ อันนี้จะเป็นเสร็จตรงเต็นท์นั้นแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยว่าหมอจะไม่ให้ ตรง Center Point กับตรงขนส่งตรวจไข้หวัดแล้ว ให้ไปตรวจในโรงพยาบาลทั้งหมดค่ะ ก็อาจจะต้องเดินทาง ไปกลับนิดนึงนะช่วงนี้ ถ้าใครทราบข่าวแล้วก็ให้ไปที่โรงพยาบาลที่เต็นท์นี้ได้เลยนะคะ คราวนี้ในประเด็นเราก็ต้องรับนะคะ วันหนึ่งก็ประมาณ 500 กว่าคน ให้ดีที่สุดคือญาติควรจะมีแต่คนเฝ้า1ต่อ1ไม่ควรจะมากกว่านี้นะคะ แล้วก็งดเยี่ยม ถ้าให้ดีงดเยี่ยมดีที่สุดช่วงนี้เยี่ยมทาง FaceTime แล้วกันนะ เยี่ยมทาง วิดีโอคอลอะไรเงี้ยนะคะ อันที่สองในโรงพยาบาลเรางดประชุมทั้งหมดนะคะ แต่ก็ประมาณ 500 กว่าคน ให้ดีที่สุดคือญาติควรจะมีแต่คนเฝ้า1ต่อ1
มาเลเซียนะครับ ซึ่งอยู่ตำบลกันตังใต้3คนบางหมาก4ประเภทนะครับ ก็ได้สำรวจไปแล้วก็ได้รายงานจังหวัดเรียบร้อยกำลังอยู่บ้านแจ้งเจ้าตัวได้รับทราบในส่วนนี้อยู่ครับ
ไม่อยู่นะ 8 คนเนี่ยเพราะฉะนั้นท่านต้องเข้มเลยนะแต่นี้วิธีการให้คุณหมอแนะนำนิดนึงได้ไหม
ครับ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 
ใน8คน
ครับ